สวัสดีครับผมช่างปองนะครับ Mister Service วันนี้ก็ได้มี iPad Air ห้า นะครับเข้ามาให้ผมซ่อมนะครับตัวนี้ก็เปิดไม่ติดนะครับอาการเดิมๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเปิดไม่ติดมาหาผมทุกครั้งทุกเครื่องนะครับที่มาไม่ค่อยจะได้ซ่อมที่แบบจอแตกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับถ้าเป็นถ้ามาถึงผมเนี่ยจะเป็นอาการเปิดไม่ติดเพราะว่าถ้าเป็นจอแตกก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะเครื่องก่อนนะครับเบื้องต้นโอเคก็ผมแกะจอออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการเช็คเครื่องนะครับว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ติดนะครับมาดูสาเหตุกันลอยตัวแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพราะว่า จะได้นะครับตัดวงจรไฟฟ้าวงจรตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้เขาไม่ทำงานก่อนแต่ผมยังไม่ถอดจอนะเก็บจอแบบนี้ไว้ก่อนนะครับผมขอกรีดตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็จะจะแกะตัวซิงค์ตัวนี้ขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาโอเคเรียบร้อยดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เกิดรอยไหม้ไหมนะเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับจ่ายไฟตรงเข้าไปโดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่เลยนะผมขอคีบกาวไว้ก่อนก็จิ้มเข้าไฟบวกนะครับอ่ะก่อนจิ้มนะครับเดี๋ยวผมจะดูวงจรนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับที่ช่างทุกคนส่วนใหญ่ต้องดูวงจรถ้าไม่มั่นใจนะครับแต่ว่านี่ผมรู้แล้วตรงนี้คือ V main เราสามารถจ่ายเข้าได้เลยนะครับวิธีดูก็คือเราจะต้องหา ไอ ซี power ให้เจอนะครับแล้วก็เข้าไปที่บริเวณอ่าตัว capacitor นะครับเรารอบ ไอ ซี power เราก็จะเห็นว่าสีแดงๆนะครับที่วิ่งไปเนี่ยคือลายไฟหลักนะครับไฟสี่โวลต์ที่วิ่งไปทั่วบอร์ดนะครับไปเราก็จะจ่ายไฟตรงเข้าไปเลยตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็นหัวสีแดงเนี่ยเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานผ่านไฟตัวเนี้ยโดยการผ่าน power supply เพื่อดูกระแสนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะครับเครื่องนี้ผมจ่ายเข้าไปโดยตรงแล้วนะครับแล้วก็ทำการ on ตอนนี้ผม on เครื่องติดนะครับโอเคเครื่องติดหน้า recovery แต่ด้วยว่าเมื่อกี้ที่ผมกดไม่ขึ้นน่าเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มันหมดด้วยนะครับทีนี้ผมจะขอลองถอดปุ่ม power ดูก่อนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนอันเนี้ยส่วนใหญ่อาการเนี้ยครับปุ่ม power มันชอบค้างนะครับเดี๋ยวผมขอถอดปุ่ม power ออกก่อนแล้วเรามาดูกันว่ามันยังจะติด recovery mode อยู่ไหมนะครับ power คือปุ่มนี้เสร็จแล้วผมขอใส่แบตเตอรี่กลับไปที่เดิมทำการเสียบสายเข้าไปนะครับ อ่าโอเคผมก็จะใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมนะครับเพื่อ กด ออกหน้า recovery mode นะครับกดออกเลยมาดูกันว่ามันจะออกหน้า recovery ไหมถ้ามันออกก็แสดงว่าปุ่ม power มันเสียนะครับแต่ถ้ามันไม่ออกหน้า recovery ก็แสดงว่าตัวหน่วยความจำหรือตัว mainboard ตอนนี้มีปัญหาอยู่นะครับรอสักครู่นะครับ Apple ติดดับ เดี๋ยวผมจะถอดสายชาร์จตอนที่ Apple ขึ้นนะครับ โอเค Apple ไม่ดับแต่ว่ามันขึ้นเอาโลโก้ติดดับติดดับนะครับที่ผมบอกว่า Apple ไม่ดับคือว่าตอนที่ผมถอดสายหรือสายชาร์จเนี่ยถ้ามันถ้ามันดับตอนนี้ผมถอดออกเลยเนี่ยแสดงว่าตัวแบตเตอรี่มันไม่มีพลังงานนะครับแต่ว่าอันนี้มันติดดับอยู่แสดงว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรนะครับในตัวเครื่องที่ทำให้มันขึ้นโลโก้ติดดับนะครับอ่ะผมขอถอดตัวแพรนี้เป็นบวกลบนะครับก็ยังติดดับอยู่มีแพรอะไรอีกแพรกล้องหลังเหรอไม่น่าใช่นะครับดับไหม โอเคยังติดดับอยู่นะครับเราไปไล่ถอดให้ครบนะครับแพรเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยพวกเซนเซอร์พวกนี้ก็มีผลนะครับถอดแพรนี้ก่อน หายไหม ถ้าไม่หายแล้วถ้าผมถอดทุกแพรแล้วไม่หายครับอาจจะเกิดจากตัวหน่วยความจำนั้นมีปัญหานะครับเราจะต้องพยายามไล่ถอดทุกแพรที่เกี่ยวข้องนะครับที่มันเชื่อมต่ออยู่กับอุปกรณ์ของตัวเมนบอร์ดเนี่ยถอดออกให้หมดเลยอันนี้หมดแล้วนะครับยังติดดับอยู่อ๋อเหลือธาตุซิมนะครับไม่เหลือแล้วนะครับ อาการนี้เดี๋ยวผมจะลองกด เข้าหน้าโหมด Recovery แล้วก็ทำการอัปเดตอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าผมถอดทุกแพรแล้วมันยังติดดับอยู่นะครับโอเคเข้า Recovery แล้วนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ iPad Air ห้า อาการ Error สี่ศูนย์หนึ่งสาม นะครับแต่ทีนี้นะครับเมื่อต้นคลิปที่ผมบอกไปว่าคิดว่าหน่วยความจำมันเสียทำซอฟต์แวร์ก็ไม่หายใช่ไหมครับตัวนี้ผมก็ลองเปลี่ยนหน่วยความจำแล้วก็ไม่หายเช่นกันนะครับทีนี้ผมก็เลยไล่ตรวจเช็คไปเรื่อยๆนะครับก็ไปตรวจเช็คเจอปัญหาคิดว่าคาดว่านะครับจะเป็นที่ตัว ซี พี ยู ผมก็เลยทำการยกขึ้นมาแล้วทำการ reball ขาใหม่แล้วก็วางกลับไปนะครับแต่ว่าเพอในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายตอนวางกลับมาให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายกออกมา reball ขาแล้วก็วางกลับไปนะครับและ restore อีกรอบก็สามารถใช้งานได้เครื่องก็กลับมาติดปกติแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ติด Apple ไอ ดี ของลูกค้าอยู่นะครับผมก็ต้องรอลูกค้ามาใส่เองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขอ Apple ไอ ดี ลูกค้าไว้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เจออาการแบบนี้สามารถนะครับเอามาให้ผมตรวจเช็คอาการก่อนได้นะครับแล้วก็ผมจะประเมินราคาซ่อมให้คร่าวๆก่อนแล้วว่าตัวไหนมันเสียเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องราคากันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับแล้วลูกค้าจะซ่อมไม่ซ่อมเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะครับตรงนี้โอเคสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาซ่อมนะครับสามารถเข้ามาหาผมโดยตรงได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนเซ็นทรัลนะครับหรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาเองสามารถส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่ เจ เอ็น ที แฟลตเอ็กเพรส ได้ทุกช่องทางเลยครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมช่างปอง Mister Service ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ